สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่านนี่คือบอนสีราคาห้าอยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะ ซึ่งสั่งป้าแมวมา ราคาเจ็ดสิบบาทนะคะในแตงโมเนี่ยก็มีสองต้นนะคะ คุณหญิงก็มีสองต้นส่วนนี้ค่ะ บัว สวรรค์นะคะ ซึ่งมีต้นเดียวก็อยู่ในกระถางห้านิ้วนี่นะคะ ตีกลับมาสามกล่องทั้งหมดตีกลับมาทั้งหมดสามกล่องนะคะ นี่นะคะ ต้นไม้ตีกลับมาหาป้าแมวทั้งหมดเลยสามกล่อง นะคะ ตีกลับมานะคะ ซึ่งสั่งป้าแมวทั้งหมดยี่สิบต้นนะคะ นี่ของตีกลับมาหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ พันสี่ร้อยบาท แล้วป้าแมวต้องเสียทั้งค่าส่งนะคะ เนี่ยป้าแมวส่งไปอสงไขยเนี่ยนะคะกำลังรื้อกำลังแกะออกนะคะ อสงไขย ก็คู่กันไปนะคะ คู่กับ ชมพูทวีปนะคะ นี่ป้าแมวให้ดูนะคะ นี่ตีกลับมาหาป้าแมวต้นไม้ยังสวยอยู่เลย ต้นไม้ไม่มีการเหี่ยวเห็นไหมคะ เอฟ ซี นี่ป้าแมว ตอนนี้คือแกะแกะแกะให้ดูนะคะ เอฟ ซี ถ้าไปถึงแล้ว ถ้าไม่ ถ้าหาว่าต้นไม้ของป้าแมวเล็ก มันจะเล็กได้ยังไงเนี่ยดูสิมาถึงของป้าแมวอ่ะมาถึงป้าแมวยังไม่เหี่ยวเลย นี่นะคะอสงไขยป้าแมวก็ขายเป็นคู่เจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบบาทเนี่ย พี่เขาบอกป้าแมวบอกว่า อะไรก็ได้ที่เจ็ดสิบบาทให้ป้าแมวส่งมาป้าแมวก็ส่งให้นะคะ เอฟ ซี เนี่ยนะดูนะป้าแมวส่งต้นไม้สวยๆ ซึ่งบางครั้งป้าแมวก็ขายให้บางท่านนะคะ ก็เก้าสิบบาท แต่ว่าราคาเนี้ยถือว่าซื้อเยอะอ่ะป้าแมวก็ถัวเฉลี่ยกันไปเนาะนี่นะคะอสงไขยเดี๋ยวป้าแมวก็จะเอามาเลี้ยงใหม่นะคะเนี่ยมาถึงป้าแมวยังไม่ยังไม่เป็นไรเลยค่ะเจ็ดสิบบาทก็ยังมีต้นไม้สวยๆนะคะนี่ เอฟ ซี เนี่ยป้าแมวให้ดูได้เลยนะ สวยหมดทุกต้นนะคะ ที่ส่งไปนะคะนี่คือที่ส่งนะคะ นี่ส่งที่อยู่นี่เลยนะคะ นี่นะคะ ที่อยู่ นี่คือปลายทางนะคะ นี่นะคะ พี่ไปรษณีย์เขียนมาบอกว่าปฏิเสธรับของนะคะ แล้วของเนี่ยป้าแมวถามว่าได้แกะของดูหรือยังเขาบอกแกะดูแล้วนี่คือกล่องแรกนะคะเดี๋ยวป้าแมวจะเปิดกล่องแรกให้ดูนะว่าได้แกะของไหมถ้าแกะของเนี่ยจะไม่ว่าเลยอ่ะป้าเพนเปิด นี่นะคะ เปิดกันให้ดูแบบนี้เลย ทำไมไม่สงสารป้าแมวบ้างคะป้าแมวเสียค่าส่งเนี่ย เกือบสามร้อยบาทนะคะ ค่าส่งนะ นี่นะคะ เปิดแล้วนะคะ นี่กล่องแรก นะคะ นี่ ยังไม่มีการ ยังไม่มีการรื้อเลยยังไม่มีการคือยังไม่มีการดูจากไปรษณีย์เลยนะคะ
ไม่ได้รื้อของดูเลย
ว่า บอกกับป้าแมวว่าของป้าแมวต้นเล็ก ป้าแมว คำว่าต้นเล็กไม่มีนะคะป้าแมวส่งของให้นะคะ คือมีสองต้นคู่นะคะ เนี่ยวิจิตรจินดานี่นะคะป้าแมวก็ส่งไปให้คือหนึ่งต้นป้าแมวขายข้างนอกไลฟ์ก็คือเก้าสิบบาท แต่ป้าแมวถัวเฉลี่ยให้นี่ก็เห็นไหมคะ เอฟ ซี เนี่ย สวยทุกต้นนี่เป็นคู่นะคะ เป็นเป็นเป็นฟอร์มคู่หมดเลยค่ะ เท้าลำไพนะคะ ในกระถางเนี่ยมันมีสองต้นนะคะป้าแมวก็ขายให้เจ็ดสิบบาท เห็นไหมคะ เอฟ ซี มาถึงป้าแมวอ่ะ ยังไม่เหี่ยวเลยนี่นะคะคือ ต้นไม้ที่ จากโดนที่ว่าไม่เอานะคะหาว่าของป้าแมวต้นเล็กคือไม้ราคาเจ็ดสิบบาท เอฟ ซี ได้ละสูงแบบนี้แล้วได้ได้บอนสวยๆแบบนี้ไปไม่มีแล้วนะคะไม่มีแล้วเนาะ อันนี้พี่เพกนะคะป้าแมวเอากรรไกรโดนเมื่อกี้นี่ตัดไปแล้ว ยังมีอีกหลายชื่อค่ะเดี๋ยวป้าแมวจะให้ดูนะคะตอนนี้ป้าแมว กำลังจะรื้อนะคะแล้วในในกล่องเนี้ยสิบห้าต้นกล่องเนี้ยสิบห้าต้นเลยค่ะนี่นะคะส่งที่ตาพญานะคะ นี่ค่ะชื่อนี่นะคะ นี่นะคะ เอฟ ซี บอนสีที่ป้าแมวส่งไปให้นะคะ ทุกต้นเป็นบอนป้ายหมดนะคะเป็นบอนป้ายหมดเลยเนี่ยนะคะ นี่นะคะ เอฟ ซี ดูนะคะไม่ใช่ว่า นี่นะคะยังไม่ได้แกะออกเลยนะมาถึงป้าแมวบอนยังสดสวยอยู่เลยนะคะ เอฟ ซี นี่ป้าแมวให้ดูเลยนะคะ นี่หนูก็กำลังจะแกะดูนะคะ ค่ะ ถ้าสั่งบอนสีแล้วก็ ถ้าไม่มีตังค์ก็โทรบอกป้าแมวได้นะคะป้าแมวก็ยกเลิกปลายทางการเก็บเงินก่อนได้แล้วก็ทยอยให้ป้าแมวก็ได้นะคะป้าแมวก็ไม่ได้ว่าอะไรมีอะไรโทรคุยกันได้อันนี้ ไม่รับของแล้วป้าแมวก็เสียหายนะคะเป็นฝ่ายที่เสียหาย เสียทุกอย่างเลยค่ะพี่ๆแม่ๆ ป้าแมวก็ต้องกราบขอโทษนะคะที่ป้าแมวต้องมาลง YouTube บอกว่าอย่าทำแบบนี้อีกนะคะยังไงก็โทรหาป้าแมวเนาะ พี่ท่านนี้ชื่อนี้ยังไปส่งยังไปสั่ง เพื่อนๆของป้าแมวอีกนะคะที่บ้านป้าแมวนะคะบ้านใกล้กันเขาก็เลยถามป้าแมวป้าแมวก็เลยว่าให้เขาตัดสินใจเอาจะส่งหรือไม่ส่งป้าแมวก็บอกเขาแบบนี้นะคะ ค่ะวันนี้ป้าแมวก็ขอขอบคุณทุกท่านค่ะสวัสดีจ้าที่ทุกท่านช่วยเอฟบอนสีป้าแมวขอบคุณมากๆนะคะป้าแมวไม่ได้เหมารวมว่าทุกท่านนะคะคือว่าป้าแมวก็ต้องออกมาชี้แจงค่ะเพราะเป็นลักษณะนี้ป้าแมวเสียหายจ้า
มีคนเดียวนี่แหละ
ต้องขอโทษเอฟ ซี ทุกท่านมากๆนะคะถ้าป้าแมวพูดผิดอะไรไป
มีก็
ก็ขอโทษค่ะ
มีทุกคนนะมีคนนี้คนเดียวอ่ะ